วันนี้เราจะมารีวิว lounge ของสายการบินในกลุ่ม Star Alliance ในสนามบินสุวรรณภูมิ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าที่สุวรรณภูมิ เล้าส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ที่ชั้น 3 หลังผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองของอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ซึ่งในวันนี้เราจะไปกันที่ Royal Orchid Lounge SilverKris Lounge เล้าของสายการบิน Turkish Airlines และเล้าของ EVA Air เมื่อเราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ปกติเราก็จะตรงไปทำการเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน ซึ่งเมื่อเราบินชั้น Business ก็จะมีแถวพิเศษโดยเฉพาะ อีกทั้งคนที่บินชั้น Business จะสามารถเช็คอินและโหลดสัมภาระล่วงหน้าได้ทันที เมื่อมีเคาน์เตอร์ของสายการบินนั้นเปิดให้บริการ โดยไม่จำเป็นต้องรอ 3 ชั่วโมงก่อนเวลาเครื่องออก เหมาะกับการไปนั่งทานอาหาร หรือไปจิบเครื่องดื่มในเล้าเป็นอย่างยิ่ง
เนื่องจากวันนี้เค้กบิน Business Class นะครับ ก็จึงสามารถใช้ช่องตม.แล้วก็ Security Check ที่เป็น Fast Track ได้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ เราบินชั้น Business ของ EVA Air ก็สามารถที่จะมาเข้าเล้าของการบินไทยได้ครับ เดี๋ยวเราลงไปเข้าเล้ากันเลยครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามกฎของสายการบินในกลุ่ม Star Alliance ซึ่งเมื่อเราบินชั้น Business ของสายการบินหนึ่ง ก็จะสามารถไปเข้าเล้าของสายการบินอื่นในเครือได้ โดยปัจจุบันสายการบินในกลุ่ม Star Alliance มีสมาชิกทั้งหมด 25 สายการบินกันแล้ว สำหรับเล้าในสนามบินจะแบ่งหลักๆได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. เล้าสายการบินสำหรับผู้โดยสารชั้น First หรือ Business และสมาชิกบัตรสะสมไมล์ของสายการบิน ประเภทที่ 2 เป็นเล้าสำหรับบัตรสมาชิกต่างๆ เช่น Priority Pass เป็นต้น และประเภทสุดท้ายเลยก็คือ เล้าที่จ่ายตามจริงในแต่ละครั้งนั่นเอง สำหรับเล้าแรกเลยก็คือ Royal Orchid Lounge ของการบินไทย ตั้งอยู่ที่ Concourse D ตรงข้ามเกต D4 เล้าแห่งนี้เป็นเล้าที่ใหญ่ที่สุดของการบินไทย และใหญ่ที่สุดในสนามบินสุวรรณภูมิ เล้าแห่งนี้เมื่อเดินเข้ามาจะแบ่งเป็น2ฝั่ง เราเข้าไปที่ฝั่งขวากันก่อนจะเป็นฝั่งที่เพิ่งรีโนเวทกันใหม่ เมื่อเดินเข้าไปก็จะเจอกับบาร์เครื่องดื่มสั่งกันได้เลย หากเราเดินเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะเป็นโซนที่นั่งพักผ่อนมากมาย มีทั้งโซฟาโต๊ะและเก้าอี้ สำหรับอาหารที่นี่ก็มีทั้งอาหารไทยและอาหารนานาชาติมากมาย มีการตกแต่งโดยมีดอกไม้ประดับสวยงาม
ตอนนี้เค้กก็อยู่ที่เล้าของการบินไทยนะครับ ในสนามบินสุวรรณภูมิที่ Concourse D นะครับ ซึ่งเป็นเล้าที่ใหญ่ที่สุดในสนามบินแล้วก็เป็นเล้าที่เขาเพิ่ง renovate ใหม่ครับ เดี๋ยวมาทานอาหารกันครับ
และนี่ก็คือเครื่องดื่มที่เราสั่งมาจากบาร์ นอกจากนี้ที่นี่เขาก็มีขนมไทยนานาชนิดให้เราเลือกรับประทานกันได้ ใครที่ต้องการใช้ห้องอาบน้ำก็เพียงแจ้งแม่บ้าน เขาจะให้เราเดินเข้าไปได้เลย มีอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งผ้าขนหนูเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อย หากเราอาบน้ำกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นฝั่งซ้าย ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นโซนเก่า แต่ก็มีอาหารและเครื่องดื่มเท่ากับโซนใหม่ เมื่อเสร็จจากเล้าของสายการบินไทย เราจะไปเล้าของสายการบินถัดไปเลย นั่นก็คือ SilverKris Lounge ของ Singapore Airlines ตั้งอยู่ที่ Concourse D ตรงข้าม gate D7 เมื่อเราเดินมาถึงหน้าเล้าก็เดินเข้าไปและแสดง boarding pass แต่พนักงาน พนักงานก็จะนำเราเข้าไปส่งด้านใน จุดแรกที่พบเลยก็คือบาร์เครื่องดื่ม ซึ่งก็มีบาร์เทนเดอร์ประจำอยู่ เราสามารถที่จะสั่งเครื่องดื่มอะไรก็ได้จากบาร์เทนเดอร์ ถ้าเราเดินเข้าไปอีกนิดนึงจะเป็นโซนอาหาร self-service อาหารในเล้าแห่งนี้ก็มีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารอินเดีย และอาหารมาเลย์ตามสไตล์ของสิงคโปร์แอร์ไลน์
ตอนนี้เค้กก็อยู่ที่ SilverKris Lounge นะครับของ Singapore Airlines ครับ พอเราบินกับสายการบิน EVA Air นะครับซึ่งเป็นสายการบินในเครือ Star Alliance นะครับก็สามารถเข้าเล้าสายการบินในเครือได้ครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือ Singapore Airlines นะครับแล้วก็เดี๋ยวมี Turkish Airlines รวมถึงการบินไทยด้วยครับ
น่าเสียดายเล็กน้อยที่เล้านี้ไม่มีห้องอาบน้ำให้บริการ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล้าถัดไปซึ่งอยู่ข้างๆกันนั่นก็คือเล้าของสายการบิน Turkish Airlines ตั้งอยู่ที่ Concourse D ตรงข้าม gate D8 เมื่อเราเดินเข้ามาก็จะเจอกับโซนที่นั่งพักผ่อนหลากหลายรูปแบบ บริเวณนี้เป็นบาร์สำหรับสั่งเครื่องดื่ม สามารถสั่งกับพนักงานได้เลย รวมถึงมีขนมขบเคี้ยวมากมาย สามารถหยิบไปรับประทานได้ ต่อไปจะเป็นโซนอาหาร ที่นี่ก็จะมีครัวสำหรับทำอาหารให้ลูกค้ารับประทาน ซึ่งอาหารก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาต่างๆ ทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น และมื้อดึก เนื่องจากเล้าแห่งนี้เป็นเล้าของสายการบินประจำชาติตุรกี เราก็ไม่ควรพลาดที่จะทานอาหารตุรกีที่นี่ และของเด็ดที่นี่เลย ซึ่งหาทานที่เล้าอื่นไม่ได้ก็คือ กาแฟตุรกีนั่นเอง ที่นี่ก็มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำตั้งอยู่ภายในบริเวณเล้า ถ้าเราต้องการใช้ห้องอาบน้ำก็เพียงเดินไปแจ้งพนักงานที่ฟรอนต์ พนักงานก็จะมาไขกุญแจห้องอาบน้ำให้เรา มีอุปกรณ์ครบครัน
ตอนนี้เคก็มาอาบน้ำนะครับ ในห้องอาบน้ำที่เล้าของ Turkish Airlines นะครับ ในสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ
เมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่เล้าถัดไปกันเลย เป็นเล้าของสายการบิน EVA Air เล้านี้จะอยู่ห่างจากเพื่อนนิดนึงจะอยู่ที่ Concourse F ก็คือทางเดินไป gate F นั่นเอง เล้าแห่งนี้ก็เป็นเล้าเดียวของสายการบิน EVA Air ในสนามบินสุวรรณภูมิ ด้านในก็ตกแต่งแบบหรูหรา มีที่นั่งหลายแบบให้เราเลือกนั่ง ผู้คนก็จะพลุกพล่านนิดหน่อยเนื่องจากว่าในขณะที่เราไปมี flight ของ EVA Air หลาย flight ขึ้นพร้อมๆกัน สำหรับเครื่องดื่มที่นี่ก็มีทั้งแบบมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ก็ยังมีของหวานให้เลือกมากมาย ทั้งไอศครีมสเวนเซ่น ไอศครีมแมกนัม และของหวานอื่นๆในตู้เย็น รวมทั้งเครื่องดื่มบรรจุกระป๋องและแบบกล่องให้เราเลือกมากมาย ส่วนอาหารแล้วที่นี่เนื่องจากเป็นสายการบินของไต้หวัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจีน
ตอนนี้เค้กก็อยู่ภายในเล้าของสายการบิน EVA Air นะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาเรียกขึ้นเครื่องนะครับ อีกไม่นาน
ที่นี่ก็มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำตั้งอยู่ในเล้าเลย ซึ่งห้องน้ำที่นี่จะมีความพิเศษนิดนึง ตรงที่ผนังของห้องน้ำแห่งนี้จะเป็นกระจก ซึ่งเราสามารถที่จะมองออกไปเห็นวิวของเครื่องบินที่จอดอยู่บนลานจอดเครื่องบินของสนามบินสุวรรณภูมิได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ใครที่ต้องการใช้ห้องอาบน้ำเพียงเราเดินไปแจ้งพนักงานที่ฟรอนต์พนักงานก็จะให้กุญแจกับเรามาสำหรับเปิดห้องอาบน้ำเมื่อเราไขกุญแจเข้าไป ก็พบว่าห้องอาบน้ำแห่งนี้มีขนาดใหญ่กว้างขวางมากๆ ด้านในก็มีอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการอาบน้ำครบครัน รวมทั้งที่นี่มีฝักบัวรูปแบบพิเศษที่แรงมากๆ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่เกตเพื่อที่จะเตรียมขึ้นเครื่องกัน เนื่องจากเราเป็นผู้โดยสารชั้น Business ก็สามารถที่จะเดินขึ้นเครื่องได้เป็นกลุ่มแรกเช่นเดิม โดยสรุป เล้าของสายการบินในกลุ่ม Star Alliance ทั้ง 4 แห่ง มีบริการอาหารเครื่องดื่ม ห้องน้ำและห้องอาบน้ำ ยกเว้น SilverKris ไม่มีห้องอาบน้ำ